เรื่องแรกก็คือเรื่อง พี่น้องชาวนา ที่ โดนกระทำ ก็คือมาแจ้งความร้องทุกข์กับเจ้าพนักงานเพื่อให้ จัดการกับท่านนายกรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรีและคณะ รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับโครงการจำนำข้าวพวกสื่อเสื้อแดงและก็พวกแบ่งแยกดินแดนรวมทั้งเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงที่ละเว้นและละเลยปล่อยให้เกิดโทรทัศน์ถอยๆเถื่อนๆที่ยุแยงตะแคงรั่วอยู่ได้ มันเป็นความรับผิดชอบของเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงว่าคุณปล่อยมาได้ยังไงตั้งเป็นเดือนเนี่ย แล้วก็ไหลที่จะมา ทยอยกันมาเรื่อยๆดูว่าเจ้าหน้าที่บ้านเมืองจะทำอะไรได้บ้าง ดูว่าเจ้าหน้าที่บ้านเมืองจะทำอะไรได้บ้าง มีตำรวจมารอหรือยังอ่ะเจ้าหน้าที่มารอรับหรือยังอ้าวช่วยแหวกหน่อยแหวกทางหน่อยลูก ตำรวจมารอรับแล้วก็ช่วยแหวกทางหน่อย สื่อช่วยแหวกหน่อยลูกสื่อช่วยแหวกทางหน่อยเดี๋ยวจะได้เข้าไปยื่นหนังสือ แจ้งความร้องทุกข์ก็คือพลตำรวจโทวีรศักดิ์ พันตำรวจโทวีรศักดิ์นะทองสาลินะ ทำการโดยบุคคลผู้ไม่มีอำนาจสั่งการ
ถ้าว่า
การกระทำนั้นก็ถือว่าเป็นโมฆะไม่ถูกต้อง
โกงค่าข้าวเราทำให้พี่น้องเราต้องฆ่าตัวตาย
เนี่ยก็อันนี้ก็ฝากบอกไว้
ต้องให้เขารับผิดชอบชีวิต ด้วย
เพราะว่าตามกฎหมายรัฐธรรมนูญบอกไว้ชัดว่าเมื่อมีการยุบสภาแล้วหลังจากนั้น 30 วันต้องมีการเลือกตั้งแล้วก็เปิด
อึดอัดมาก อึดอัดมากที่สุด มาตั้งแต่เสียงดีๆจนไม่มีเสียงแล้ว รัฐบาลก็ไม่เคยส่งคนออกมาเจรจา
ประชุมสภาเพื
ที่ว่าได้คำตอบ่ที่ว่า
อขอรับการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีแล้วก็คณะ
ที่ดีให้เรา คือว่าโกคือให้นาย
ไม่ชอบด้วยกฎหมาย
กรับผิดชอบจ่ายค่าข้าวพวกเรา
เมื่อไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยเจ้าพนักงานตำรวจข้าราชการทั้งหลายถ้ากระทำตามคำสั่งของรัฐบาล
แล้วก็รับผิดชอบ ชีวิตพี่น้องชาวนาเราที่ฆ่าตัวตายด้วย ต้องติดคุกด้วยเพราะว่า
ก็เท่ากับว่าคุณกระทำตามคำสั่งของบุคคลธรรมดาที่ไม่มีอำนาจสั่งการ
ถ้าเขาไม่โกงค่าข้าวเราพี่น้องเราก็ไม่ฆ่าตัวตาย คือว่าเขาต้องรับใช้ด้วยแล้วก็ทางที่ว่าอาญาทางที่ว่า
ถือว่าคุณ ลำเอียงอคติแล้วก็ยอมศิโรราบให้กับบุคคลผู้ไม่มีอำนาจและคำสั่งนั้นเป็นโม
คดีทำให้พี่น้องชาวนาเราตายด้วย
ระวีเขามีชื่ออยู่
ผมลงคนเดียววันนั้น ที่ผมขอเบอร์โทรไว้
จินตลาเพราะว่าจินตลาเป็นคนยื่นวันนี้นะ แล้วเป็นตัวแทนอยู่แล้วก็ทนาย โอเคได้ ก็เข้าใจช่วยเดี๋ยวให้ชัดเจนให้ท่านปู่ ครับผม
เราให้เขาไปหาคุณ ไป
ได้ครับ
ก็ได้
นะคุณจะได้สะดวกนะ
วันศุกร์
ไปแล้วคุณจะ
ถ้าจะเร็วกว่านั้นก็ยินดีนะครับไม่ได้ว่า
พรุ่งนี้เลย
ก็แล้วแต่
วันนี้วันอังคารวันไหนก็ได้
ทีนี้ถ้าตรงนั้นเนี่ย
เซ็นทีละชื่อตามที่ผมบอก เซ็นที่นี่
ทั้งหมดช่องนี้นะครับ ตรงนั้น
สวยไหมเนี่ย
ลายมือที่ลงในนี้
ลายมือตามนี้นะ เอานี้ เอานั้นไว้รอก่อน เอานั้นไว้รอ
หมูกระดาษใครนะครับลืมไว้หน้าประตูนะครับมารับหลังเวทีนะครับ คุณจินตลานะครับมาพบเจ้าหน้าที่หน้าประตู
อันนี้ที่เซ็นเนี่ยจินตลาไปเลยใบบนเลยนะ ให้เป็นหลักฐานแล้วมาแจ้งไว้แล้ว นะครับ แล้วเดี๋ยววันไหน หลวงปู่ก็ติดต่อไปอีกทีหนึ่ง จะเป็นวันไหนดีครับจะได้บอกผู้กำกับท่าน
เอาเบอร์ผมไว้ก็ได้
ทนายเบอร์ผู้กำกับไปเบอร์
เดี๋ยวจะให้ทนายนัดมาแล้วก็พาคน
ร้องเรียนต่อผู้ บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เพื่อให้ดำเนินคดีกับ นางสาว ยิ่งลักษณ์ชินวัตร กับพวกรวม9คนข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชน อะไรอันเพื่อมาจากโครงการจะรับจำนำข้าวโดย อ้างถึงคดีแพ่งหมายเลขดำที่ 597/2557 คดีแพ่งหมายเลขดำที่ 739/2557 ศาลแพ่งอันเนื่องมาจากการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาล ที่มีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรกับพวก9คน ซึ่งได้มีชาวนา นำคดีไปยื่นฟ้องต่อศาลแพ่งเพื่อเรียกร้อง อะไรอ่ะ เขาเขียนหวัดมาก เงินค่าจำนำข้าวซึ่งศาลแพ่งรับฟ้องไว้แล้วจากการกระทำของนางสาวยิ่งลักษณ์กับพวกมีความผิดทางแพ่งและทางอาญามาตรา343 ฐานฉ้อโกงประชาชน ผู้เสียหายในฐานะชาวนา จากการกระทำความผิดของนางสาวยิ่งลักษณ์และพวกทั้ง9คน จึงร้องทุกข์กล่าวโทษเพื่อ ดำเนินคดีตามกฎหมายจนกว่าจะถึงที่สุด พลตำรวจโท ไอพันตำรวจโทภูวสิทธิ์ สิริปิญญานันท์ ได้รับเรื่องเอาไว้แล้วจึง ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน นี่คือใบบันทึกประจำวันลูกเดี๋ยวเราก็เอาหลักฐานนี้เก็บเอาไว้ตอนนี้นายกกับคณะรัฐมนตรีเป็นผู้ต้องสงสัย ผู้ต้องหาเป็นผู้ต้องหาแล้วไปโดยปริยาย เดี๋ยววันศุกร์นี้ เอาวัน ศุกร์ตอนเช้าเราจะไปทำให้เขาเป็นผู้ต้องหาอีกสัก ครั้งหนึ่งก็คือที่กองปราบปราม แต่ไปไหม ทำให้มันเป็นผู้ต้องหาทั้งประเทศเนี่ยตรงไหนเขาแจ้งได้เราไปแจ้งหมดนะลูกเอาละขึ้นรถลูกขึ้นรถเดี๋ยวเราไปกองทัพธรรมไปส่งพี่น้องกองทัพธรรมกัน